แม่ หาได้ยากด้วยนะการที่เราเข้าเกมเซิร์ฟ TalesrunnerX มาแล้วเจอคนเล่นอยู่ในห้องหายากมากโอเคมาทุกคนตอนแรกว่าจะไม่อัดแล้วแหละแล้วพอดีว่าเข้ามาเล่นแล้วพอดีก็เลยเจอห้องก็เลยอัดแม่งเลยนะครับทุกคนนะ มาเดี๋ยวนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าวันนี้คนในเซิร์ฟ X เนี่ยเขาจะขนาดกันเชียวนะ มาเนี่ยเขาประชันฝีมือกันหน่อยนะมา บลัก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  ครับโอ้ยโอ้โหเขามีสูตรเขามีสูตรเฮ้ยเขามีสูตรแต่เราก็มีเหมือนกันนะตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราใส่แค่รองเท้าสีฟ้าครับตอนนี้แรงเป็นว่าเล่นแรงแบบไม่หยุดไม่รอใครเอ้ยข้างหลังโอ้ยอ้าวมันก็ fail เหมือนกันครับมันก็ fail เหมือนกับจังหวะนี้ ไปแบบดุเดือดเลือดพล่านจังหวะนี้ไม่อยู่แล้วไปรอให้แล้วเขาเรียกอันนี้เขาเรียกว่าอันนั้นสไลด์หนอนนะสไลด์หนอนเนี่ยกูสไลด์ไม่เป็น <laughs> ชิบหายละ ก่อนดูก่อนแล้วกัน โอ้ทางนี้ค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆไปดีนะมันได้มี item ถ้าเกิดมี item นี่กูตุยไปนานแล้ว ค่อยๆสไลด์หนอนสไลด์หนอนสไลด์หนอนเลี้ยวขวาไปครับเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงยาวเลยพุ่งไปดิครับหลบครับซ้ายขวาหน้าหลังเอโอ้หลบอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูหลบได้ไงกูหลบได้ยังไงพุ่งยาวครับแต่วันนี้ stamina เหลือแม่งจังหวะนี้โอ้โหเพิ่งมาเลยครับโอ้โหแต่ก็ยังมาทันเนาะแต่วันที่3ไงก็ทัน ทันก็เหี้ยแล้ว เอาจริงในสวนสาธารณะเนี่ยคนก็เยอะนะเขาตกปลากันมากกว่านะครับแต่ไม่ค่อยได้มาเล่นกันนะอย่างที่บอกไปเมื่อ part ที่แล้วนะครับก็คือชาวเทลเขาจะไม่วิ่งกันตอนเช้านะครับทุกคน <laughs> นี่ถือว่าโชคดีมากที่มีคนเล่นนะครับนี่ก็มีอยู่2คนนะครับผมก็ถือว่าเขาเล่นกันรัวๆนะเราก็เลยแบบโอเคมาลุยกันต่อครับกับด่านที่2ครับผมมาฮะรวมพลังไว้ที่ฝ่ามืออยู่มาเร็วจังเลยโอ้เราอุด่านแล้วโอ้โหด่านจิ๊กซอว์ด่านจิ๊กซอว์ผมแม่งโคตรเกลียดเลยว่ะมาฮะจังหวะนี้ มาเอ้ยโอ้โหเริ่มมากูก็ตกเลยเอ้ยเราเก็บเกรดก่อนไหมเก็บเกรดไหมเพื่อความแบบว่าเก่าเกมไงให้เขามุ่งหน้าไปก่อนครับเราก็เก็บเกรดรอจังหวะนี้ ยังไงดีล่ะเพื่อนไปแล้ว1 2 3ไปแล้ว1 2 3 1โอ้โหเพื่อนข้างหน้าเราครับข้างหน้ามันยังมีคนที่แบบยังช้าอยู่เสร็จเราจังหวะนี้ไม่มีชูด้วยจังหวะนี้ สวัสดีครับสุดหล่อมันได้แข่งกันประมาณ3รอบดูโอ้โหไม่ตามไม่ทันจริงตามไม่ทัน stamina แต่ stamina คงใกล้หมดแล้วล่ะมั้งตอนนี้ stamina กูเต็ม stamina กูเต็มมากตรงนี้ โดดโดดดีๆโดดดีๆโดดดีๆเฮ้ยเราเก็บ stamina ไว้ไหมเก็บ stamina ไว้ไหมเก็บ stamina ไว้ มาหนึ่งทีหนึ่งทีแล้วก็ไปโดดอีกหนึ่งทีตรงนู้นแล้วก็เตรียมตัว gate ครับ โอ้โห gate อีกหนึ่งวิวิ่งไปก่อนครับวิ่งไปก่อนนะจังหวะนี้ที่2กับที่3ก็ยังทิ้งห่างเราอยู่ทิ้งห่างกันทิ้งห่างแบบนี้แดดโอ้โห gate หนึ่งวิไม่ได้ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ไปแล้วเพื่อนเฮ้ยมันมีคน gate มันมีคน gate โจนี้ตัววัดต่อกระโดดแล้ว อย่า ห้าวกับพี่อย่าห้าวกับพี่ที่หนึ่งที่หนึ่งอยู่ดีที่หนึ่งที่โอ้ finally เฮ้ยรอบนี้จากที่โหลมาโอ้โหรอบนี้เข้าใจครบกัน3คนเร็วเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยโอ้โหเราว่าเราก็เร็วนะเร็วพอตัวอยู่นะ <laughs> ชนะเหรอเนี่ย ทำไมมันน่ารักจังวะจิโอ กูชอบผู้ชายหรือเปล่าวะกูถามจริงน่ารักก็พอแล้วจริงน่ารักก็พอแล้วโอ้โหเขากดกันรัวๆเลยเฮ้ยกดกันรัวๆมาครับผมด่านที่3ด่านที่3นี่ทำไมมันดูโหดร้ายวะข้างหลัง background เนี่ยมันดูแบบชิปหายแล้วโอเคมาผู้รอดชีวิต3คนครับทุกคนนะไม่รู้ว่าด่านระยะโอ้ไม่ยากครับถ้าใครตกคือแตกเลยนะตอนนี้มาโอ้โหง่ายๆอยู่ครับง่ายๆอยู่ง่ายอยู่ง่ายอยู่ง่ายอยู่มั้งง่ายอยู่มั้งดีดีสถานการณ์ดีอยู่ห้ามโดนสีแดงหรือเปล่าเอาผมคิดว่าห้ามตกถ้าตกไปนี่คือจบแน่นอน control มึงอย่าเจ๊งนะกดให้มันดีๆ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 เฮ้ยดีดีดีผมว่าเขาก็มือใหม่เหมือนเราฮะจังหวะนี้มือใหม่เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวเอ้ยโอ้โหเดี๋ยวเพิ่งสังเกตว่าที่2กับที่3เขาแตกมา โอเคกดต่อครับดูเขาจะกดต่อไหมกดดิกดเพื่อนกดเลยกดเลยอย่ารีรออย่ารอช้ากดเลยเพื่อน random อ่ะชื่อห้องว่า EE อ่ะกดเลยกดไว้กดต้องงั้นดิว่าโอ้ด่านอะไรวะเนี่ยด่านอะไรวะเนี่ยชิบหายแล้วด่านนี้นะครับเป็น Doctor Hell หนูพูดถึงถ้าขึ้นชื่อใน Doctor Hell นี่น่าจะเป็นการใช้ชีวิตรอดนั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> ยอมแพ้เลยได้ไหมด่านนี้เดี๋ยวผมยอมแพ้เลยฮึบ <laughs> เฮ้ยอันนี้ไม่ได้แกล้งจงใจให้แพ้นะแม่งแพ้จริงๆอะเนี่ย <laughs> ไอ้ยังไม่โอเคมาด่านที่อะไรไม่รู้แล้วแต่ภาวนาคืออย่าเป็นด่านแบบเหมือนตะกี้นี้นะด่านตะกี้นี้แม่งโคตรโอ้โหมาเร็วกูยังพูดไม่จบเลยเพื่อนมาดิจังหวะนี้เอ้ยทำไมเพื่อนไม่กดลงกันวะอ๋ออะไรวะด่านนี้ด่านอะไรอ่ะนี่หรือเปล่าเด้งดึงเฮ้ยใช่วะอ๋อไม่ใช่รู้แล้วจำได้ละ Attack on Titan ผมจำได้ละเฮ้ยเดี๋ยวมันน่าจะงงกันว่าเล่นไงเฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้มีผู้เล่นอยู่แค่ผมกับมันเองนะเนี่ยโอ้จบแล้วนึกว่าจะมีเยอะกว่านี้อดมันเลยไม่เป็นไรแข่งกัน2คนก็ได้ฮึบโอ้เดี๋ยวมันมีที่ยิงสลิงยิงสลิงไปดิเพื่อน โบดแบบเย้ยกาดยังไงดีฮึบดูที่หนึ่งที่นี่ยังไงแล้ว หล่อไปดิ enjoy ครับขอให้มีคนเข้ามาคนที่3จงโผล่ขึ้นมาคนที่3จ๋าจะอุ้ยมาแล้วว่าเฮ้ยคนที่3โผล่ขึ้นมาเฉยพูดปุ๊บได้ปั๊บโอเคเพื่อนกดเลยเพื่อนกดกูกดนะโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ open เอ้ยมาแล้วอย่าเป็นด่านจิ๊กซอว์พอนะขอร้องด่านอะไรวะโอ้ไม่ใช่ด่านจิ๊กซอว์ด่านพุ่งตรงทุกคนมาตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวาไปเอ้ยเสียงข้างหลังมาตามมาเสียงมากีตามมาตรงยาวครับทุกคนรอบนี้ตรงเตรียมตัวเลี้ยวขวาครับทุกคนนะเลี้ยวขวาข้างหน้านี่เองเลี้ยวขวาไปเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งที เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ไม่ได้ เฮ้ย โอ้โหไฟเดอรี่ ไอเราก็กลับหลังหันกลับไปด้วยไงเอาจริงด่านนี้นี่มันก็ถ้ามีคนเล่นเสียๆนี่ก็ผมก็ไม่มีโอกาสจะได้ที่หนึ่งเลยนะเอาตรงช่างมันตอนที่แข่งกัน3คนกูได้ที่หนึ่งกูเก่งอีกมันต้องเล่นกันรัวเลยครับทุกคนฮะคนอุตส่าห์มาเล่นด้วยกันทั้งทีกดเพื่อนได้โปรด2คนอย่าเพิ่งออกไปเลยอย่าเพิ่งหายกันไปเลยนะขอร้องละกดเมื่อกี้ กดกูก็กดตามแล้ววะเฮ้ยด่านนี้ผมจำได้ด่านนี้คือเราห้ามโดนต้นไม้สีแดงถ้าเกิดเราโดนต้นไม้สีแดงปุ๊บเท่ากับตุยนะครับเฮ้ยประตูจะเปิดใน3 2 1 let's go ครับ มาดิครับ ความไวเป็นของปีศาจนะครับความว่าใจเย็นเพื่อนใจเย็นเราค่อยๆไปเพื่อนอย่ามาชนกูนะอย่ามาชนกูค่อยๆไปครับเลี้ยวขวาครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหญิงนิ่มๆครับข้างหลังนี่คือมีคนแตกแล้วทุกคนตกไปนี้ก็ตายเหมือนกันนะทุกคนนะถ้าเกิดตกเนี้ยเราพยายาม save save ไว้ดีกว่านะครับ <laughs> ปากบอก save แต่ยังกด Z ค้างอยู่เลยอ่ะเฮ้ยตอนนี้เหลือผมคนเดียวนะครับทุกคนนะเฮ้ยเฮ้ยนั่นเป็นเพื่ออะไรวะเกมที่เล่นแล้ว over มันไม่หนุกหรอกเว้ย <laughs> จริงๆเกมที่แม่งเล่น over ไม่หนุกพูดไปเลยและรัวและรัวและรัวแม่เพื่อนกูกด ready พอแม่มากิเธอเองก็ควรจะกดนะเพื่อไม่ให้เกมมันขาดช่วงให้มันต่อเนื่องไปเลยอุ้ยโอ้โหด่านอารินด้วยด่านอารินเป็นด่านโปรดของใครหลายๆคนในยุค Talesrunner ซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับด่านอารินนะครับเฮล มาดิครับมาอุ้ยมากี่กดมันกดเร็วพอกับเราเลยเนี่ยมากี่กดเร็วพอกับเราแต่กูกดเร็วกว่าครับจังหวะนี้ตรงยาวครับผมจังหวะนี้ ตรงกระโดดกระโดดโอ้ที่2ที่3ทำไมมันห่างจังวะเฮ้ยเครื่องเราเร็วขนาดนี้เชียวไปครับผมไปต่อครับอย่าให้มีช่วงที่หยุดเราต้องตรงยาวเดียว stamina เราไม่เสียเลยนะครับ stamina เราแบบใช้ได้ไม่จำกัดเลยนะครับถือว่าดีถือว่าดี เด้งดึงโอ้ไม่พอดีโอ้โหเสียใจมากจังหวะนี้ตรงนี้ผมอยากเก็บเกียรติเลยแต่มันเก็บไม่ได้ไปเก็บตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ เราต้องเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยโอ้พุ่งได้เฉยไปแล้วครับจังหวะนี้ warp ไปหน้าได้ไหม warp ไปอีกหน้าwarp ไปหน้า โอเคดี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 โอ้โหชิบหายแล้วลืมไปว่ามันกด dash ไม่ได้โอเคงั้นรอบนี้ไปแบบปกติเลยฮะ ค่อยๆไปครับเพราะที่2ที่3เพราะยังอยู่ห่างกับเรามากพอสมควรครับเดี๋ยวผมจะเอาให้มันไม่ให้ทันเลยเดี๋ยวคอยดูผมจะเร็วแบบ I am the Flash โอ้นี่เป็นกลิ่นอะไรอ่ะนี่เป็นกลิ่นแห่งชัยชนะ10 9 8 7 6 5 4เอ้ยโอ้มันมาทันได้ไงวะตายเถอะนึกว่าไม่ทันหมดเลยโหอดขิงเลยกูโอ้เหรียญที่อาบังกูโอ้โหจะได้ไปไหนกูไอ้สัตว์เอ้ยกลับไปในห้องมากิจะเป็นคนชอบกดคนสุดท้ายเสมอแต่มันกดแล้วกูกดตามเฮ้ยแจ็คผู้ฆ่ายักษ์มาแล้วครับผม รัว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 ไปดีรัวโอ้มากินี่ก็เอาเรื่องนะมากินะมากินี่จะเร็วไปไหนเนี่ยมากิเอ้ยมากิโดนอะไรวะมากิโดนเราเหยียบหัวหรือไงหรือมันเด้งหัวเราไปแล้วไม่สนใจใครแล้วจังหวะนี้ไปอย่างเดียวเฮ้ยเก็บเกียรติได้ปะวะเก็บเกียรติก่อนได้ปะวะเก็บเกียรติได้ปะได้ลองเก็บเกียรติได้ไหมเฮ้ยได้เก็บเกียรติได้ ไปแล้วโว้ยไม่อยู่แล้ว เอาไงดีเอาไงดีพวกเราเราเก็บเกียรติเราเกียรติหนึ่งวิตรงนี้ดีกว่ามาฮึบโอ้โหไปแล้วครับ หลบหน่อยครับพี่เครื่องผมมาแรงพี่เครื่องผมมาแรงมากจังหวะนี้หลบไป หลบเฮ้ยมันเกตแล้วชิบหายแล้วไงเพื่อนอย่าให้มันมาอย่าให้มันมาหาเราเพราะถ้ามันมาหาเราพวกมันจะชนเราแล้วกูตกไงเพื่อนมาตามตัวมาแล้วมาตามตัวมาแล้วมากี้ โดด1 2 3 4โอเคดีดีโดดต่อไปฮะ โดดข้าม โอ้ทิ้งห่างครับทิ้งห่างทิ้งห่างเรายาวๆทิ้งห่างยาวๆจังหวะนี้โอ้ไปแล้วไปแล้วกด Z ค้างครับยาวๆไปครับจังหวะนี้พวกที่อยู่ท้ายๆเนี่ยมันจะชอบแกล้งเรานะไปเหยียบหัวเหยียบหัวเสร็จแล้ว1 2ฮึบนี่เอาเลยเฮ้ยเร่งดีเร่งเร่งเร่ง มันจะเข้ายากก็ตรงนี้แหละเฮ้ยทำไปเนี่ยเพื่อน9 8 7 6 5 4 3 2 1 0เฮ้ยเฮ้ยที่หนึ่งคนเดียวตึงๆเฮ้ย โอ้โหก็แบบที่หนึ่งคนเดียวนะครับผมโอ้โหแล้วด่านนี้แม่งผมแม่งโคตรเกลียดเลยว่ะหงุดหงิดอะเห็นด่านนี้แล้วแม่งหงุดหงิดจริงๆนะเว้ยกูเกลียดมากเลยด่านเนี้ยถ้ามากี่เล่นเป็นก็อย่าใช้ bug นะอย่าใช้ bug นะมากี่ไปแล้วตรงนี้ ข้ามสะพานไปดิแล้วมันไม่มีเอ้ยรอบนี้ stamina เรามีหมดด้วยว่ะค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปป่าบอยค่อยๆไปแต่กูเร็วมากแต่วันนี้เอ้ยเขาข้ามไปนิดข้ามไปแล้วเฮ้ยแซ่บเฮ้ยถึงโอ้โหไม่ถึงเดี๋ยวผมเกลียดตรงเนี้ยเวลาผมเล่นผมจะไม่โดนเชือกเอ้ยรอบนี้โดนเฉยว่ะมารอบนี้โดนเชือกแล้วมันโอเคพอโดนเชือกแล้วก็ easy win easy life ยังไงแล้วไปฮะ เสือมีไหมเสือมีไหมเสือไม่มีเสืออุ้ยเสือน้อยมากแจ๋วโอเคเฮ้ยตรงนี้เอ้ยไม่ได้กินพี่หรอกครับไอ้น้องกินนิ่มกินนิ่ม หลบไปหลบรอบนี้ต้องขึ้นได้ครับถ้าขึ้นได้มันจะเป็นที่แจ่มแมวมากเชื่อผมดิดูนะดูนะดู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 เราต้องชิดซ้ายไปครับแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยถึงไหมเฮ้ยถึงเฮ้ยถึงรอบนี้กด Z แล้วก็หาเรื่องเหล่งเชือก <laughs> กดแบบ control รัวๆชักรัวมากครับจังหวะนี้ไปฮะไปกันต่อไปกันต่อโอ้ทิ้งห่างครับทิ้งห่างกับที่2มากจังหวะนี้ทิ้งห่างไปทิ้งห่างฟุดๆโอ้ไม่มีชูไม่มีชูเฮ้ยเราจะเหนื่อยเราจะเหนื่อยเราจะเหนื่อยฮึบ เฮ้ย ถึงไหม เอาโอ้กูก็เหนื่อยดิกูแห้งไปดิ เหนื่อยฟุดๆแต่ว่าเรามาแล้วยังไงแล้วเพื่อนหวังว่าเราจบตานี้หวังว่าจะมีคนเข้ามานะขอให้มีคนเข้ามาสาธุจุ๊บๆมีไหมอ่ะเพื่อนยังไปนะมากิถ้ามากิไปเมื่อไหร่นี่กูจบคลิปเลยนะจริงมากิมากิอุ้ยมากี่กดกูกดตามจังหวะนี้แข่งกัน2คนก็ได้ไม่งอใครเว้ยสมมติว่าถ้าเกิดคนเล่นเซิร์ฟ TalesrunnerX แล้วเขามาดูคลิปเราเนี่ยเอ้ยเป็นไปไม่ได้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 คงมันคงจะไม่บังเอิญมาทักเราหรอกเชื่อได้มากิมากิคงไม่ได้ดู YouTube หรอกเนาะ มากิแค่แบบมาเล่นแบบเป็นผู้เล่นเนาะคงไม่ได้สนใจในดู YouTube เหมือนเราหรอกใช่ปะล่ะ คงไม่รู้หรอกว่าเราทำ YouTube เนาะนั่นแหละถ้าเกิดเบเทมากิแกล้งโอ้โหโอ้โหเฮ้ยโอ้ขึ้นดีๆขึ้นดีตรงนี้มันขึ้นยากโอเคไป ค่อยๆต้องค่อยๆขึ้นนะตรงนั้น โอ้โดนพายุเฮ้ยมากี่ตามมาหลังมากี่มาไก่มาไก่ เฮ้ยวัดกันตรงนี้ป่ะล่ะมากี่วัดกันตรงนี้เลยไหมวัดกันตรงนี้เลยป่ะโอ้โหขึ้นมาได้ไงวะปกติไม่เคยขึ้นได้มาแล้วจังหวะนี้มาแบบ เฮ้ย โอ้โห ชิบหายแล้วหลบขอทางหน่อยครับพี่ไปพุ่งครับกดแซดยาวครับ ไม่จะเป็นกูครับเด้งดึงมาดึงถึงว่า stamina จะมีอยู่นิดเดียวก็ตามแต่เราก็พุ่งแบบจังหวะนี้ครับ มาฝาซ้ายซ้ายดีขวากูชอบสีน้ำเงินชอบสีน้ำเงินด้วยเป็นไงล่ะเพื่อนเพื่อนมากี่มากี่มากี่ตั้งไปมากี่มากี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ารักจังเลยชิโฮน่ารักมากโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิป Talesrunner part ที่ 2 ของเรานะครับผมก็นี่แหละครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าคือตอนเช้าเนี่ยคน Talesrunner เนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้เล่นกันนะครับถึงแม้ว่าเขาจะอยู่กันในเกมก็ตามแต่ในชีวิตจริงเขาเนี่ยเขาไม่อยู่นะครับเขาให้เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับว่ากูจะพูดหาคำพูดยังไงดีคือเหมือนกับเปิดเกมทิ้งไว้นะครับผมอาจจะยังไม่ค่อยมีคนมาเล่นนะครับอุ้ยมักกี้มักกี้มักกี้ โอเคก็สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะมาเล่นเซิร์ฟ TalesrunnerX เนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปแรกของผมได้นะครับผมได้ทำคลิปสอนวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็วิธีการเข้าเล่นติดตั้งสมัคร ID ทุกอย่างให้พร้อมเลยนะครับผมลองกลับไปดูกันได้นะครับผมส่วนเรื่องกิจกรรมต่างๆของเซิร์ฟนี้นะครับผมก็รอติดตามได้ทางแฟนเพจหรือ Discord นะครับผมก็ลองไปติดตามข่าวสารจากพวกเขาเอาเองแล้วกันนะครับผมเองก็เป็นแค่ผู้เล่นคนคนหนึ่งนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม